สวัสดีครับ กับผมศิลาวิรเมธปกรณ์ครับผมเอ่อวันนี้พวกเรามาจากคณะแพทย์ครับ จะมาสัมภาษณ์อ่าท่านนายกเทศมนตรีตำบลกะลุวอเหนือครับผมอ่า ท่าน อัศมิลีแวเดงในหัวข้อ ความหมายของคำว่ามนุษย์ในเชิงสังคมศาสตร์สำหรับท่านมันมีความหมายว่าอย่างไรครับผม
สวัสดีนะครับน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชนครินทร์นราธิวาสนะครับ ผมเองนะครับนายอัสมิรีเวเดงนายกเทศมนตรีตำบลกระวเหนือเขตอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ ก็ดีใจนะครับที่น้องๆมีความสนใจแล้วก็ตั้งใจนะครับมาสอบถามข้อมูลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์นะครับ จริงๆแล้วมนุษย์เนี่ยมันความหมายกว้างนะครับ แต่ว่าในฐานะผมเป็นตัวแทนของชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้คลุกคลีนะครับกับประชาชนนะครับก็สิบปีเศษนะครับ ซึ่งในความหมายนี้ผมจะคอมเมนต์ใน ในพื้นที่นะครับของเขตกระวเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับคำว่ามนุษย์นะครับมีค่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าของหมู่บ้านของตำบลของประเทศนะครับ ทางเทศบาลก็มีนโยบายนะครับที่ในการพัฒนานะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับการประกอบอาชีพรายได้อะไรต่างๆนั่นคือเกี่ยวข้องหมดเลยเกี่ยวกับมนุษย์นะครับ เพราะมนุษย์เกิดมาเริ่มแรกนะครับทางท้องถิ่นดูแลตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับศูนย์เด็กเล็กเรามีสามศูนย์นะครับในการดูแลเกี่ยวกับ พื้นฐานของเด็กที่โตขึ้นมาก็พร้อมกับ ความคิดการเคลื่อนไหวอะไรทุกอย่างมันก็เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของ โรงเรียนศาสนานะครับก็คือ มีมัสยิดนะครับดูแลก็คือศูนย์จริยธรรมตาริกาก็ดูแลตั้งแต่พื้นฐานวิธีปฏิบัติวิถีชีวิตของมุสลิมจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับให้เด็กโตขึ้นมานั้นมีคุณภาพนะครับ นะครับในการพัฒนาตามที่กล่าวไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองเนี่ย มนุษย์นะครับถือว่าสำคัญมากๆนะครับเหมือนนายกเองนะครับก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านชาวตำบลกระวเหนือนะครับก็เป็น บุคคลหนึ่งนะครับที่พยายามพัฒนานะครับจากเด็กน้อยคนหนึ่งเหมือนคนทั่วไปนะครับ พยายามศึกษาพยายามหาประสบการณ์เพื่อเพื่ออะไรล่ะเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อพัฒนาครอบครัวและก็เพื่อพัฒนาหมู่บ้านตำบลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมนะครับในด้านความรู้นะครับการศึกษาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับทีนี้วิถีชีวิตเนี่ยมัน มันหลากหลายนะครับแต่ละพื้นที่เนี่ย แต่ละครอบครัวก็จะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ตามสภาพแวดล้อมนะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่นะครับท่านรู้จักไหมครอบครัวใหญ่มีตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลูกหลานจะอยู่รวมกันแต่สังคมปัจจุบัน
อ่า ครับผม
หาเจอน้อยมาก
อ่า
นะครับเพราะว่าจะแยกกันอยู่ก็ชอบครอบครัว เล็กนะครับจะอยู่นะครับครอบครัวเล็กๆก็คือสามีภรรยาแล้วก็ลูกนะครับนั่นคือวิถีชีวิตปัจจุบันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับนะครับต้องดูแลตั้งแต่เรื่องสุขภาพนะครับด้านอาหารการกินนะครับ เหมือนในพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวเราก็ต้องอบรมนะครับกลุ่มอาชีพต่างๆนั้นนะครับให้อาหารนั้นสะอาดถูกต้องนะครับแล้วก็ในพื้นที่นี่จะมีศูนย์เรียนรู้นะครับในพื้นที่เพื่อจะได้ไปเรียนรู้แล้วก็มาประกอบอาหารให้
อืม อ๋อ
ดี ให้ทานไม้ก็มี ใช้สารเคมีแล้วแล้วก็ปุ๋ยก็สารเคมีนะครับแล้วก็ฉีดสารเคมีป้องกันวัชพืชป้องกันแมลงศัตรูพืชก็ต้องใช้สารเคมีถูกไหมเราก็ต้องพัฒนานะครับประสานกับนักวิชาการในพื้นที่นะครับพยายามรณรงค์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านการเมืองเนี่ย มนุษย์ต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ ผมจะเล่าด้านการเมืองนะครับ ส่วนใหญ่ในประชาชนเนี่ย ใช้สิทธิของตัวเองเฉพาะวันเลือกตั้งเท่านั้นเองนะ หลังจากนั้นเขาไม่ไม่ได้ใช้สิทธิของตัวเอง เต็มที่นะครับ พอเลือกตั้งตัวแทนของตัวเองเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับตามหลักข้อเท็จจริงแล้วก็คือ เราเนี่ยมีสิทธิมีหน้าที่ต้องดูแลต้องติดตาม ต้อง มาขอโครงการอะไรก็แล้วแต่เพื่อรายได้ของประชาชนในพื้นที่เรานะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเลือกตั้งแล้วนี่ชาวบ้านมีหน้าที่ตรวจสอบได้นะครับติดตามว่าตัวแทนของเรานั้นนะครับได้ทำหน้าที่ไหม สมาชิกอบตสมาชิกเทศบาลนายกอะไรเงี้ยทำหน้าที่ของตัวเองดีหรือยังนะครับนั่นคือเป็นหน้าที่ของประชาชนต้องตรวจสอบต้องติดตามนะครับ ทุกอย่างเนี่ยประชาชนมีอำนาจนะครับมีสิทธิหลายอย่างหลายเรื่องสารพัดแต่ส่วนมากเราละเลยหรือไม่ก็ไม่รู้หน้าที่ของตนเองนะครับเพราะมันนั้นนะครับมนุษย์เราก็ต้อง ศึกษาเป็นหลักนะต้องมีไม่ดีจากใครล่ะก็จากมนุษย์ สิ่งแวดล้อมนะครับที่เป็นพิษเป็นภัยอากาศร้อนจากใครล่ะก็จากมนุษย์น้ำเสียก็จากมนุษย์ แห้งแล้งก็จากมนุษย์นะครับอากาศที่เป็นพิษเป็นภัยมีฝุ่นมีอะไรมีโรงงานก็จากมนุษย์เพราะฉะนั้นนะครับ หน่วยงานต่างๆต้องมาร่วมมือ นะครับมาช่วยนะครับให้ความรู้นะครับมีจิตสำนึกนะครับนั่นคือมนุษย์นะครับก็คือต้องมีการศึกษา ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่อยู่กับที่เพราะว่าคนเราเกิดมาก็คืออยู่แต่ละสิ่งแวดล้อมจะไม่เหมือนกันนะครับจะมี การวิวัฒนาการนะครับ
พัฒนาการ
ก็ทุกคนก็รู้ดีนะครับ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ในมนุษย์นะครับ วิวัฒนาการอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาอีกเยอะนะครับ มี เยาวชนจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับ จะมีสิ่งแวดล้อม มีอาหารการกินที่ไม่พอ มีการแย่งอะไรทุกอย่าง นะครับ มีแย่งเกี่ยวกับ มันต้องให้ความสำคัญนะครับ ก็คือพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ให้มีคุณภาพ ในประเทศไทยเราก็ นะครับ ก็มี แผนพัฒนาเศรษฐกิจใช่ไหมแผนพัฒนาของชาติแล้วก็นะครับในการพัฒนามนุษย์ ต่างประเทศนี่เขาไปไกลแล้วยกตัวอย่างเช่นอเมริกานี่เขาดูดทรัพยากรธรรมชาติของต่างประเทศนี่
อืม
บุคคลที่เก่งๆบุคคลที่ มี ไอ คิว อี คิว มีความสามารถสูงเก่ง
อืม ครับ
เขาก็ดูดไปประเทศเขาหมดเพื่ออะไรล่ะ เพื่อเขาไปพัฒนา พัฒนาประเทศเขาคนเก่งๆนี่เป็น นะครับมีมันสมองที่ดีเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาสามารถที่จะผลิตอะไรต่างๆนะครับทำให้ประเทศนั้นเจริญเพราะว่าคนเก่งๆไปร่วมอยู่ตรงนั้น
อืม
เขายอมจ่ายเงินก้อนหนึ่งนะครับราคาแพงราคาสูงนะครับเพื่อพัฒนาประเทศเห็นไหมแต่ของเรานี่นะครับ
อืม
ค่าแรงก็ต่ำเห็นไหมเราเรียนหนังสือนี่พ่อแม่หมดเท่าไหร่ละค่าค่าใช้จ่าย
อืม
ทีนี้พอมาทำงานเงินเดือนไม่พอนะครับพอต่างประเทศจ้าง ค่าแรงสูงก็ไปนะครับ เราก็เลยขาดโอกาสตรงนี้ใช่ไหมไม่มีคนที่จะมาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตนเองนะครับตรงนี้ต้องส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่
อืม
จะลงพื้นที่นะครับในการพัฒนาต้องต่อเนื่องและก็ยั่งยืนนะครับต้องต่อเนื่องนะครับนั่นคือนะครับในด้านการเมือง
อืม
ส่วน อีกวิถีชีวิตหนึ่งในในหมู่บ้านก็คือต้อง พัฒนา เกี่ยวกับแม่นะครับแม่จะได้ดูแลลูกนะครับที่อยู่ในท้องนะครับตั้งครรภ์ต้องไปฝากต้องฉีดวัคซีนทีนี้เวลาคลอดขึ้นมาเด็กนี่จะมีปัญหา
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ นะครับทางเทศบาลก็ดูแลเรื่องศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อย่างเช่นเด็กที่มี ภาวะโภชนาการนะครับที่ไม่ดีนะครับเราก็ต้องมาส่งเสริมเรื่องอาหารนะครับต้องมาตรวจมาชั่งน้ำหนักความสูงให้ได้มาตรฐานนะครับก็ต้องให้ทานอาหารทานผักแล้วก็ดื่มนมอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้มีมาตรฐานเพื่อเตรียม นะครับอนาคตของเด็กนั้นนะครับจะมี ไอ คิว อี คิว ที่ดีขึ้นนะครับ นั่นคือนะ บทบาทด้านหนึ่งของเทศบาลนะครับก็ให้น้องถามต่อได้
บทบาทหน้าที่ของเทศบาลคือการดูแล แทบจะทุกมิติ
อ่าครับผม
แทบจะทุกมิติของการใช้ชีวิตในมนุษย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็บาง
แล้วก็ สร้างเหมือนคล้ายๆกับสร้างกฎระเบียบกฎเกณฑ์หรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ ประชาชนในพื้นที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
ใช่ใช่ใช่ นะครับเพราะว่าคือต้องดูแลหลายหลายด้านนะครับหลายยุทธศาสตร์นะครับไม่ใช่ยุทธศาสตร์เรื่องนี้เรื่องเดียวเริ่มไล่ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานนะครับประชาชนก็จะได้นะครับมีถนน
อืม ครับ
นะครับการคมนาคมที่ดีมีไฟสว่างมีน้ำดื่มที่สะอาด
อืม
นะครับเอ่อเพียบพร้อมด้วยมีอาชีพนะครับ มีอาชีพแล้วก็ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
อืม
ตราบใดที่เราทำตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ แต่ละครอบครัวเนี่ยหนึ่งมีรายได้มีครอบครัวที่อบอุ่น นะครับ สามารถที่พัฒนาเร็วนะครับหมู่บ้านนั้นพัฒนาเร็วนะครับ เด็กๆที่จบมาก็คือสามารถนะครับมีงานทำสร้างรายได้
อืม ครับ
นะครับมีครอบครัวที่อบอุ่นสามารถที่จะพัฒนาหมู่บ้านตำบลและประเทศชาติเห็นไหม
อืม
มันมันเชื่อมโยงหมดเลยนะครับ
มันเชื่อมโยง
ก็ถือว่าเป็นนโยบายของระดับชาติเช่นกันแล้วก็ส่วนท้องถิ่นก็ต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือต้องสอดคล้องกับนโยบายของชาตินะครับอย่างเช่น นโยบายของรัฐบาลคืออะไรสมมติจะพัฒนาคนนะครับเราก็ต้องสอดคล้องกับนโยบายของระดับจังหวัด ระดับอำเภอระดับตำบลนะครับแล้วก็ของเทศบาลก็ต้องไปพร้อมกันนะครับนั่นคือเป็นการแนวแนวทาง พัฒนานะครับ
อืม
คนเนี่ยสำคัญนะก็ต้องพัฒนาตลอดเลยมันหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ใช้ไอทีใช่ไหม
อืมอันนี้ไอที
ไอทีนี่ นะครับสื่อความรู้ต่างๆนะครับตรงนี้เราก็ต้องสร้างจิตสำนึกเหมือนกัน
น่าจะเป็นปัจจัยที่ห้าของพวกเราแล้ว ครับ
ไม่ใช่ไป ไปรับข้อมูลที่
อ่า
ที่เป็นลบข้อมูลที่ไม่ดีนะครับเราก็ต้องพยายามเนี่ยต้องส่งเสริมแล้วก็ต้องสร้างจิตสำนึกให้เขาศึกษาต่างๆสมัยนายกนี่นะครับเวลาทำรายงานนะครับต้องไปหาที่ห้องสมุดสมัยก่อนเห็นไหม
อืมครับ
เป็นเป็นวันเลยอ่ะกว่าจะเจอตำราอะไรอย่างนี้นะกว่าเป็นเล่มแล้วก็ มีบัตรสมาชิกยืมห้าวันก็กลับไปทำรายงานแล้วก็มาส่งแต่เดี๋ยวนี้นะครับอาจารย์ให้มอบหมายงาน กลับมาปั๊บแล้วก็กดปุ๊บ ข้อมูลก็ไหลออกมา
อืม
เห็นไหมก็ทำให้เรียนรู้เร็วกว่าคนก็ฉลาดกว่าเร็วกว่า
ครับ
นั่นคือ ปัจจุบันนะครับ
นี่เป็นปัจจัยทำให้การพัฒนาของมันเป็นแบบก้าวกระโดด
ใช่
เพราะข้อมูลมันสามารถหาได้ง่ายขึ้น
ใช่
อืมครับผมแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วก็คือจะต้องทำให้ อ่าประชาชนมีความสุขก่อนแล้วเดี๋ยว
อืมครับ
พอประชาชนมีความสุขปุ๊บ เขาก็จะพัฒนาครอบครัวให้มีความสุขพอครอบครัวมีความสุขสังคม
ครับ
ก็จะเป็นระดับที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเริ่มจากจุดเล็กๆที่มัน
ใช่ ครับ เดี๋ยวก็ผมจะให้ข้อมูลดูว่า
ค่อยๆก่อตัวขึ้นมา
<coughs> ทางเทศบาลมี พื้นที่มีจำนวนประชากรมีสภาพพื้นที่ยังไงนะครับสภาพปัญหาอะไรยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับว่าที่พัฒนามาแล้วนี่นะครับจนได้รางวัลนะครับก็เต็มนะครับรางวัลธรรมาภิบาลรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ได้มาเนี่ยนะครับก็มีหลักฐานมีชัดเจนแล้วก็เป็น เทศบาลนี่เป็นของทุกคนนะครับไม่ใช่ของนายกของคนใดครับสอบถามข้อมูลหรือว่าท่านมา มีโครงการมีกิจกรรมที่อยากอยากทำอะไรก็มาพูดมาคุยมาเล่านะครับเพราะว่าเรามีแผนพัฒนาสามปีนะครับก็คือพัฒนาคนกันคือเราลงพื้นที่นะครับแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราจะเรียกผู้นำผู้นำตั้งแต่
อืม
ผู้นำฝ่ายปกครองผู้นำศาสนาผู้นำ ธรรมชาตินะครับแล้วก็ตัวแทนกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามานั่งนะครับ
อืม
ทำเวทีประชาคมนะครับเราก็เปิดประเด็นนะครับให้เขาเสนอมาว่าหมู่บ้านของท่านนี่ต้องการ พัฒนาเรื่องอะไรเขาจะเดินไปทางไหน
อืม ครับ
ปัญหาอะไรที่ มีอยู่และก็ปัญหาอะไรที่เดือดร้อนอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วจะพัฒนาด้านไหนหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้านะครับเราทำทุกหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็มาทำแผนระดับตำบลนะครับมารวมทั้งหมดนะครับในพื้นที่นี้สิบสามหมู่บ้านแล้วก็มารวมนะครับแล้วก็เราก็กำหนดนโยบายนะครับกำหนดนโยบายเสร็จแล้วก็
อ่า
เสนอสภานะครับในการพัฒนาก็มีทุกด้านมีแปด นะครับแปดด้านทั้งหมดนะครับ
อืม
มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์หมดเลย
อ่าฮะครับผม
นะครับ เกี่ยวข้องกับมนุษย์หมดเลยในการพัฒนานะครับนี่คือ
อืม
แนวทางนะครับ
แนวทาง
ของการพัฒนา ระดับท้องถิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นรากหญ้าที่สำคัญ
อืมครับ
ก็ฝากน้องๆต่อไปเนี่ยน้องก็เรียนด้านนี้โดยเฉพาะเนี่ย
ครับ
นะครับพยายามศึกษาละเอียดแล้วก็ทำวิจัยอะไรก็ได้นะครับ บางมหาลัยเนี่ยก็มีข้อมูลดิบนะครับทำวิจัยเกี่ยวกับด้านวิถีชีวิตด้านมนุษย์อะไรอย่างนี้ก็นำมาประกอบ
อืม
ในการพัฒนาได้
มาประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้ได้
อืมโอ้
มียุทธศาสตร์อะไรมั่งเกี่ยวกับอะไรก็น้องไปศึกษาแนวดูได้นะมีเจ็ดด้านแนวทางอะไรทุกอย่างส่วนรายละเอียดเนี่ยมันจะจะอยู่ในอีกเล่มนึง จะมีแผนมี มีอะไรชัดเจนเนี่ยเล่มเหลืองเนี่ยเป็นละเอียดเลยจะลงของแต่ละปีแต่ละปีด้านไหนด้านไหนด้านไหนละเอียด
อืมครับ อืม อืมอันนี้อันนี้ <laughs> อันนี้มันผมเป็นคำถามส่วนตัวนะอันนี้ก็คืองานแต่ผม
เออได้ได้ได้ถามเลยถามเลย
แบบเรื่องของเหตุการณ์ในพื้นที่อย่างเงี้ยครับมันมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างครับเหตุการณ์ความไม่สงบที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ในปัจจุบัน
ตรงนี้นี่เป็นปัญหาของระดับประเทศนะพูดถึงนะสามจังหวัดภาคใต้เพราะว่าในพื้นที่เราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับสมัยอดีตเนี่ยเราอยู่
ใช่ครับ
นะครับ คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธกับอิสลามนี่นะครับมีตัวอย่างตอนนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับสามารถเข้าไปหาสู่ด้วยกันนะครับ
อ่า
จะมีหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย บ้านพิกุลทองนะครับกลุ่มไทยพุทธแล้วก็มีวัดแล้วก็จะเชื่อมกับหมู่บ้านอิสลามล้อมรอบมีหมู่บ้านหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
เวลาเขาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับในวัดเนี่ยคนอิสลามเนี่ยจะเดินมานะครับมาร่วมพิธีมาช่วยเหลือ
อืม
มาหุงอาหารมาทำกับข้าวด้วยกันนะครับเขาเป็นมิตรอะไรอยู่นะครับตั้งแต่อดีตนะครับปู่ย่าตายายเรา
อืมครับ อืม
นะครับณวันนี้เขายังมี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีไม่ไม่ไม่มีแตกแยกนะครับ
อ่าครับ
ในพื้นที่ของกระวเหนือนี่ไม่มีนะครับที่แตกแยกนอกจากว่าบุคคลอื่นมาจากที่อื่นมาสร้าง
คนอื่นจากอืมมาสร้างสถานการณ์
ความแตกแยกมาอาศัยพื้นที่ของเขตในพื้นที่ตำบลกระวเหนือนี่นะครับมาทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือจากคนนอกนะครับถูกฝังอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ผมอยู่ ในอบตหรือว่าเทศบาลเนี่ยสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับก็เหตุการณ์อะไรทุกอย่างชาวบ้านชุมชนก็ยังไปมาหาสู่กันนะครับ
อืม
ไม่มีถึงขั้น ฆ่าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับนอกจากว่าที่กล่าวมาก็คือนอกจากว่าบุคคลอื่นจากภายนอกนะครับ
ครับ อืม
มาสร้าง
สร้างสถานการณ์
ตรงนี้
อืมครับ
ชาวบ้านคนคนเฒ่าคนแก่ก็ยังยังรักยังอะไรอยู่ก็ไปมาหาสู่กันได้นะครับไม่ใช่ว่าตามสื่อนั่นก็แตกแยกไม่สนใจไม่ใช่นะครับผมเองเนี่ยอิสลามและหมู่บ้านไทยพุทธเนี่ย
อืม
นะครับก็มีงานวัดงานอะไรก็เชิญนะครับเขาก็ไปอยู่ปกตินะครับ
อืม แล้วก็แสดงว่าในเรื่องของความต่างทางความคิดนี่มันไม่ได้เป็นผลที่ทำให้เราแตกแยก
มันเฉพาะกลุ่มนะเฉพาะกลุ่มที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่กระวเหนือนี่แทบจะ
มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มใช่ไหมครับ อืมเข้าใจแล้วครับ
ไม่มีเลยนะครับเขายังไปมาหาสู่กันยังรักสามัคคีอะไรอยู่นะครับ
อืม แล้ว
ถ้าน้องอยากศึกษาก็ลงพื้นที่เดี๋ยวลงผมจะพาไปดูในพื้นที่จริงเขาอยู่หมู่บ้านนะที่มีกลุ่มไทยพุทธก็มีบ้านโพทอง อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืมครับ
แล้วก็พิกุลทองแล้วก็ส่วนหนึ่งของบ้านเปลทางไปวัดกำแพงก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่คุกคีกัน นะครับเวลามีประชุมเนี่ยบางทีก็กลุ่มไทยพุทธก็มาฟังที่มัสยิดก็มีทำเวทีประชาคมที่มัสยิดเขาก็มานะครับ
อืม อืม
ก็ปกตินะครับ ไม่มีการแบ่งแยกในพื้นที่กระวนเลย เลยเหรอ
ผมคนปัตตานี
อ๋อปัตตานีเหรอเอามาเรียนที่นี่
ครับผม เรียนที่นี่ครับ
โอ้เยี่ยมเลยทำไมมหาลัยปัตตานีก็มี
อ่าผมมาเรียนคณะแพทยศาสตร์ที่นี่ครับ
อืมอ๋อคณะแพทย์
พอจบไปก็เดี๋ยวเป็นโครงการเหมือน แพทย์ชนบทพอจบไปปุ๊บก็ไปประจำที่ปัตตานี
อืม โอ้ โอ้ยังนี่ฝากเลย นะครับถ้าเป็นแพทย์ชนบทแล้วลงพื้นที่อะไรต่อไปในอนาคตนะ
ครับ
ก็ฝากคุณ เอ่อในเมื่อไม่มีรายได้เนี่ย ลูกหลานบางครอบครัวเนี่ยต้องไปทำงานมาก็ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ perfect ใช่ไหมเวลาปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็ก็ต้องช่วยกันนะครับทางเทศบาลก็ดูแลนี่ฝากท่าหมอนี่สุขภาพอะไรต่างๆนี่ให้เป็นพิเศษเลยนะส่วนคนไข้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ช่วยกันอยู่แล้ว
อืม ครับผม อืม อืมครับ
นะครับ ต้องต้องดูแลตั้งแต่เด็กๆที่บอกเมื่อกี้คือศูนย์เด็กเล็กเนี่ยเราก็ต้องให้อาหารให้อะไรทุกอย่างให้ ให้ทั่วถึงให้ดีนะครับให้ได้ตามเกณฑ์นะครับเด็กโตขึ้นมาเนี่ยจะได้มีคุณภาพ
อืม
สมัยเหมือนสมัยนายกเนี่ยอาหารไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม สมัยนี้มีทุกอย่างนะครับมีอาหารรุ่นใหม่
อ่านไม่ไป
นะครับ แต่ว่านายกเองเนี่ยทานข้าวแบบง่ายๆสมัย ปู่ย่าตายายเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มีปลาต้มมีบูดูมีอะไร นะครับก็นะทานผักเหมือนกันนะผักสมัยก่อนไม่มีสารพิษนะปลอดสารเคมีใช่ไหม
อืมครับ
ก็โตขึ้นมาเป็นนายกได้เหมือนกันเห็นไหมเออไม่ต้องทานอาหาร แบบทันสมัย
อืม
เวลาเป็นหาดใหญ่ต้องฟูจิ อะไรอีก นะ เออ บางคนแขนยาวมั่งขายาวมั่ง
สุขภาพมันก็เป็นพื้นฐานของความสุข
ใช่ ใช่ สำคัญ
สุขภาพที่ดี
ยิ่งเรียนด้านนี้เนี่ยโอ้โหนะดูแลสุขภาพนะครับที่บอกเมื่อกี้คือเป็นห่วง แต่ว่าทางอีกเรื่องหนึ่งนะครับในดูแลเรื่อง สวัสดิการของมนุษย์ตอนนี้เนี่ยผมเองก็สร้างคนที่เกิดอุบัติเหตุในการดูแลในการยกในการปฏิบัติยังไงให้ถูกต้องเพื่อให้คนไข้ที่เกิดอุบัติเหตุนั้น ไม่ให้พิการนะครับแล้วก็ฝึกต่อเนื่องสิบกว่าปีแล้วนะครับเรามีมีทีมงานมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเขาเรียกว่าระบบ อี เอ็ม เอส แล้วก็ โอ ทอส นะครับ ชุดนี้จะไปจะไปฝึกนะครับฝึกเฉพาะฝึกเข้มนะครับในการช่วยเหลือนะครับเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆแล้วก็ช่วยนะครับมีรถพร้อมมีอุปกรณ์พร้อมนะครับนั่นคือในการช่วยเหลือมนุษย์ก็ต้องดูแลมนุษย์ต้องดูแลมนุษย์นะครับ ก็ตรงนี้เหมือนท่านโตขึ้นมาเป็นแพทย์เป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องช่วยเหลือมนุษย์หนีไม่พ้น
อืม
แล้วก็คนเราอีกอย่างฝากด้วยคนที่เกิดมาหนีไม่พ้นการเมือง
อืม
การเมืองหนีไม่พ้น